โอ้โหปลาแซลมอนมันน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยอยากกินจังเลย
ลูกแมบอยากกินเดี๋ยวคุณป้าแล่ให้ คลิปนี้ใครเป็นแซลมอน lover ดูแล้วต้องฟิน แน่นอน วันนี้ที่รอคอยรอคอยมานานแสนนาน <laughs> โอ้โหในที่สุดปลาแซลมอนที่คุณป้าสั่งจองไว้กับสมุดจองที่หน้าเพจแซลมอนซีมาถึงแล้ว โอ้โห ทุกคน เนี่ยจะบอกว่าป๊าเป็นแซลมอน lover เป็นคนที่ชอบกินปลาแซลมอนมาก ซึ่งแซลมอนแต่ละล็อตที่เราต้องจองผ่านสมุดจองของแซลมอนซีเนี่ยเขาเป็นแซลมอนเกรดพรีเมียมส่งตรงจากประเทศนอร์เวย์เป็นเกรด top quality ซึ่งเขามีการเปิดประมูลแค่เดือนละ 2-3 ครั้งเท่านั้น โดยการประมูลปลาในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาส่งมาที่ถึงเมืองไทยปุ๊บนะ เชฟเขาก็จะแล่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 ให้อย่างที่เราต้องการเลยไม่ว่าเราจะเอามาทำเป็นซาชิมิหรือจะทำเป็นสเต็กนะครับ ก็ส่งตรงปุ๊บถึงหน้าบ้านสดใหม่ fresh มากเลยทุกคน แต่เนื่องจากเด็กๆบ้านคุณป้าเนี่ยชอบกินน้องม่อนสีส้มมาก เอาเป็นว่าก่อนที่คุณป้าจะไปหม่ำๆเป็นซาชิมินะ เดี๋ยวคุณป้าขอหยิบมาแล่ให้เด็กๆกินสักคนละชิ้น คนละหมุบคนละหมับให้หายอยากนะป้าก็ไม่ให้กินเยอะหรอกเพราะว่าจะมีไขมันสูงนะนั่นนะปลาแซลมอนนะครับน้องๆเขากินมากแล้วมันก็จะเลี่ยนประอืดประอมไง
ไม่เอาหนูอยากกินหลายชิ้นนะป้าขอ3 ชิ้น3 ชิ้น
โอ้ยชิ้นเดียวพอแมบลูกมาเดี๋ยวป้าแล่ให้นะครับเริ่มกันเลยนะครับ หยิบแซลมอนที่สักชิ้นกำลังพองามนะแมบเลือกอยากได้ชิ้นไหนลูก หยิบมาสไลด์บางๆ ส่วนใหญ่คุณป้าจะหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ เพื่อที่น้องจะได้กินง่ายขึ้นนะครับสำหรับบนห้องครัวในห้องแมวของคุณป้านะครับ ก็จะมีชุดเครื่องครัวนะครับ ที่มีพวกมีดพวกเขียงนะครับ เอาไว้ทำกับข้าวให้น้องเล็กๆน้อยๆด้วย อันนี้จะเป็นเหมือนมีดสำหรับทำอาหารของเด็กด้วยครับ จริงๆมันคมแต่มันเป็นพลาสติกนะครับ ก็ไม่เป็นอันตรายนะ เผื่อเกิดเด็กๆมาไปลื้อลิ้นชกลิ้นชักหยิบมีดมาเล่นก็จะได้ไม่อันตรายด้วยแต่คุณป้าก็เก็บมิดชิดนะทุกคนนี่ได้เป็นแซลมอนเป็นชิ้นๆและเดี๋ยวก็เอาไปเสิร์ฟให้น้องๆกินเลยครับ
อร่อยจังเลย มันสดมากเลยปอมันฟินมากเลยค่ะ
แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าโปรตีนจากเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยอุดมไปด้วยทอรีน ช่วยบำรุงสายตา อุดมไปด้วยใยอาหาร FOS ช่วยเสริมการทำงานของระบบทางเดินอาหาร อัดแน่นไปด้วยโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 มีคุณประโยชน์ช่วยบำรุงขนให้ฟูนุ่มเงางามน่าสัมผัสอีกด้วยครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเสิร์ฟน้องมอนสีส้มสดสดให้เด็กๆแล้วก็ถึงคราวที่คุณป้าจะต้องหม่ำแซลมอนซาซิมิแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นคนรักการกินปลาแซลมอนน้องส้มแบบคุณปานะก็ลองสั่งได้จากแซลมอนซีนะครับ ภายในเซ็ตเขาก็จะมีวาซาบิมีโซยุให้รวมถึงน้ำจิ้มต่างๆ และก็สาหร่ายที่เป็นเครื่องเคียงให้ทานด้วยกันครับ สามารถจัดส่งได้ทั้ง Robinhood DHL Grab และ Line Man รับรองสดก่อนถึงมือแน่ๆเลยครับ วันนี้คุณป้าขอตัวไปหม่ำก่อนนะ บ๊ายบาย